ไปกันเลยไป แล้วก็จะวิ่งไปสุดนู่นเลยนะคะตามมาค่ะ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นป่าอ้อยนะคะต้นใหญ่มันก็ใหญ่แล้ว นี่ก็จะเป็นป่ามันก็จะเป็นต้นอะไรก็ต่อมีอะไรตรงนี้นะคะตะวันจะสวย เนี่ยตรงนี้นะคะตอน
ท้องฟ้า
ที่ตะวันตกนะคะจะสวย
ท้องฟ้าหน่อยนะคะ
ถ่ายทางฟ้า สวยสวยเวอร์ นี่นะคะ มีพี่ชานะมีแม่แล้วก็มีตากล้อง
เป็นกำลังใจให้เกษตรนอนเวรด้วยนะจ๊ะในการลดความอ้วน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 
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคอกงัวนะคะ คอกวัวตาแปว ดูท้องฟ้าสีสวยมากเลยนะคะทุกคนไอ้ชายจะยังถึง
ใครชอบคลิปนี้
ยังแล้วก็จะวิ่งไปถึงสุดนู่นเลยนะคะ แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาถ่าย
ถ้าเราถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายต่อนะคะ action
จักด้วย
นี่นะคะท้องฟ้าสวยเวอร์ แม่กับพี่ชายแข่งกันวิ่งนะคะเหมือนแข่งกันนี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพข้างนะคะ
ไปข้างหน้าสิคะ
ถ่ายภาพข้าง
หน้าเห็นหน้าหน่อยค่ะ
ชายจะแย่งแม่
ไปเลยค่ะไปข้างหน้าเลยค่ะ บนเลยค่ะบนกล้องไปทางนู้นเลยค่ะ อีแม่ก็อายด้วยค่ะ
นี่นะคะเรามาเดินข้างล่างนะคะมันจะเป็นหลุมอย่างนี้แล้วก็เลยมาเดินถ่าย โหคือแบบบรรยากาศสวยเวอร์ ถ้าเรามาตรงเวลานะคะถ้าเรามาถึงประมาณจาก4 โมงนะคะมันจะสวย
ตอนนี้เมฆมันบังตะวันค่ะ
วิวตรงนั้น เมฆมันบังตะวันอยู่นะคะบางทีเมฆก็จะเป็นวานิลาวานิลานะคะ บางทีก็จะเป็นสีแบบพวกกาแล็กซี่กาแล็กซี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบบางวันมันอยากเป็นอะไรมันก็เป็นเลย
เราสามารถ
ไปเลยเดินไปต่อ
ไป
นี่นะคะ
โอ้โหมีหินมหาสมุทรด้วย
เราจะเดินไปถึงปั๊มน้ำนู่นเลยนะคะคือสุดซอย
นี่ค่ะไปหินมหาสมุทรด้วย
นี่นะคะตรงนี้นะคะมันเคยเป็นทางน้ำไหลเนาะ มันก็จะเป็นทางแต่ระวังหนามด้วย เราไปถ่ายแม่กัน ต้องรีบวิ่งนะคะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยนะคะต้องวิ่ง
10 โล10 โล10 โล
อันนี้วิ่งรอบที่2ของเราแล้วนะคะ ตอนแรกมีน้องหมามาด้วยคราวนี้หมาไม่มาแล้ว
มาเหนื่อย
หมาเหนื่อย เราจะวิ่งขึ้นไปบนถนนใหญ่นู่นนะคะ
ไอโบเหนื่อย
ไอหมาเหนื่อย
ไอโบ
ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกรอบนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็มาถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะซึ่งวิ่งมาไกลมากทุกคน แบบไม่มีบ้านสักหลังเลยนะคะแถวๆนี้ ไป
เราอยู่ในสวนของเรานะคะ
เราอยู่ในสวนนะคะ สวนเยอะมากแล้วเราก็จะมาให้ดูหินนะคะหินที่แบบอยู่ในพวกตู้ป่งตู้ป่านะคะนี่นะคะหิน สวยเวอร์ ทุกคนสวยเวอร์
เย
ถึง
้
ขอบแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูฝีมือที่เราวิ่งมากันนะคะคุ้มมากทุกคน โหลมมาพอดีเลย
โต้ลมเย็นๆด้วยค่ะ
ลมมาพอดีเลยนะคะแล้วก็จะนั่งแป๊บนึงนั่งพักสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูปกัน
ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะไปเลยค่ะ
ถ้าชอบ EP นี้ก็อย่าลืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเกษตรกรนอนเวรด้วยนะคะและ เจ้าเจ้าเจ้าเย้